ปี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 ชาปาชาปาลูบี้ลูบี้ลาปาลาปาโกดีโก ลาบูบูบูอะ อิมเอมถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอโคเดียวกัน ถ่ายวิดีโอได้ยังอะ ไอชีบี เออ ไปให้ไออุ่นอุ่นแต่งเห็นเป็นมีล่าหน่อย ขอคุยกับไออุ่นหน่อย ฉันแต่งชุดเป็นโกลเด้นได้นะ ไม่เป็นไร อิม ฉันจะพิมพ์ว่า อีเอ็มพิมพ์ให้หน่อยว่าออกไป อีเอ็มแล้วขอถามหน่อยว่า ฉันต้องยืนหน้า เพราะว่าฉันเป็นหัวหน้ากลุ่ม แล้ว แล้วไออุ่นก็มายืนตรงนี้ เธอยืนตรงนั้นแหละถูกแล้วอิมเอม ใช่ ถ่ายคลิปวิดีโอพอแล้วขี้เกียจแล้ว